ตามหลักแล้วนะคะกฎของสากลเลยบนโลกใบนี้ในความเป็นมนุษย์ หน้าที่ของเราก็คือการได้รับและส่งต่อ เราจะเป็นเหมือนลักษณะนี้ตลอดเวลา ให้อย่างเดียวได้ไหมคะ ไม่ได้เนาะ รับอย่างเดียวก็ไม่ดีเนาะ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคือรับสิ่งดีๆมาเติมพลังตัวเรา และเมื่อเรามีสิ่งดีๆเราก็มอบส่งต่อ นี่คือความเป็นมนุษย์ที่แท้จริง คำว่าออกกำลังกายเนี่ยเมจิไม่อยากให้ทุกคนยึดติดว่าการออกกำลังกายอะไรดีที่สุด เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเป็นมาโอ้โหสะโพกฉันจะหลุดอยู่แล้วให้ฉันไปวิ่งเพราะเขาบอกว่าวิ่งดีที่สุด แล้วสุดท้ายมันดีของเราไหมคะ เออ แต่มันดีของคนอื่นไหมอะเพราะว่าสะโพกเขายังไม่พัง ใช่ไหมคะ หรือปั่นจักรยานโอ้ตายแล้วบ้านฉันกว่าจะซื้อจักรยานงบประมาณรายจ่ายฉันเยอะมาก เวลาก็ไม่มี เพราะฉะนั้นคำว่าออกกำลังกายชื่อภาษาไทยง่ายๆ simple เลย เอากายออกมาใช้กำลัง อะไรก็ได้ที่ทำให้ร่างกายมันเกิดการเคลื่อนไหว ทำกิจกรรมช่วยเพื่อนยกของทำสวน รดน้ำต้นไม้ เรียกว่าออกกำลังกายไหมคะ อะไรก็ตามที่ทำให้ร่างกายเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา เราเรียกว่าเราได้เอาร่างกายออกมาใช้กำลังในชีวิตประจำวันแล้วนะคะ